เอาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการของ goodyk นะครับผม สวัสดีครับ วันเสาร์เราจะเหงาได้ยังไงวันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับ คุณจะเดินหนีผมไปไหนครับ คุณจะเดินหนีผมไปไหน ตกลงเราจะเอาแบบสไตล์นิ่งๆ หรือว่าสไตล์เดินๆดิบๆมีคนบอกว่าดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ชอบพี่กูดดี้แบบเดินคุยไปเรื่อยๆนะฮะทั้งอู่นะครับ เราก็เลยแบบอยากให้ทุกคนชอบนะฮะในการเดินแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่เหมือนตากล้องจะเซ็งนะวันนี้วันเสาร์นะครับโหคุณอย่าเพิ่งเลี้ยวไปทางนู้นเพราะว่าก่อนคุณจะเลี้ยวไปทางนู้นคุณมาดูทางนี้ก่อน นี่ ที่บอกว่าคือที่รักที่สุดก็คือต้อง TE 37นะ คันนี้นะครับก็คือ Civic FK8 นะครับ Type R ใส่ล้อ TE 37 Ultra นะฮะเป็นการลดไซส์ลงมานิดนึงเพราะว่ารถ FK8 เนี่ยจะมากับล้อเดิมเป็นไซส์ 20 นะครับซึ่งต้องบอกตรงว่ากระด้างพอสมควร อันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนนะฮะเป็นใส่ล้อ 19 แล้วก็ยางแบบอ้วนขึ้นหน่อย ให้มันดู beefy beefy แล้วก็แบบ Racing style หน่อยนึง ให้มันมี sidewall หน่อยนะครับ อันนี้เป็นสี Ultra Blue ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ Öhlins แล้วด้วยใช่ไหมฮะ ก็รอปรับโหลด ปรับช่วงล่างอีกนิดหน่อยนะครับ เรื่องล้อแหมโหอาทิตย์นี้เหมือนจะเด่นล้อมาส่งเยอะนะครับ ไม่บ้านนะคันนี้ GTR นะ นี่ 35 นะครับ นี่เป็นไงล้อลายใหม่ล่าสุดของ Full Function นะครับ Forged Aluminum Diamond Cut ตัดด้วยสีทอง Center Lock Look อีกต่างหากนี่ หลายคนงง เฮ้ย GTR 35 ทำไมมันเป็นล้อ Center Lock ได้นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น Center Lock Look นะครับ เราจะโชว์ให้ดูเนี่ยมึงแกล้งกูอีกแล้วนะครับฮึบเอ้ยนะครับอันนี้อึบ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 นะฝาล้อของเรานะครับ ก็เป็น billet อลูมิเนียมนะฮะเป็นฝาที่ทำมาเป็น center lock นะครับ นี่แบบนี้เลย ไม่แบบโอ้โหมากดพลาสติกแบบเก๊ๆนะนี่นะครับเป็นแบบโหงานแบบต้องบอกว่าจะเรียกว่างานแบบ 10A ก็มีควรนะครับ จะไป 10A อะไรเป็นล้อของตัวเองนะครับ อันนี้เห็นไหมก็พอเปิดมาปุ๊บก็จะมีตัวแผ่นตรงนี้นะครับ ดีไซน์มาเนี่ยให้กลมกลืนเหมือนแบบไม่มีน็อตล้ออยู่เลยเห็นไหมเจ๋วไหมเฮ้ยอันนี้คือชูริเคน บ้าแล้ว มึงก็พากูบ้าจี้ไปด้วย อ่ะ นี่นะครับ หลายคนถามมาตั้งแต่ล้อของไอ้นี่แล้วเขาเรียกอะไรนะ RS4 นะครับ นี่ Center Lock Look อันนี้ก็คือเป็น option นะครับ Center Lock Look เนี่ยเป็น option ของ ล้อของทาง FF นะครับ โอ้ดีไซน์นี้อันนี้บอกเลยว่าดีไซน์ใหม่นะ ดีไซน์เองเลยอ่ะ เป็น ล้อแม่งสวยฝาก็สวยจริงๆ อันนี้คือแบบสไตล์ยุค 2022 เมกันเมกันหน่อยนะครับ กับ GTR คันนี้ นี่เห็นมีล้อใหม่ๆ อุ้ย มีของมาอวดอีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อนก่อนจะอวดเรื่องของ แม่ง อุ้ย อะไรมันเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายนะ อันนี้นะครับ 997.1 กลับมาแล้ว สรุปว่าแรงม้า แพ้คันขาวไปหน่อย แพ้คันขาวไปนิดนึง ในวันนี้ที่อากาศร้อนนะครับ แพ้ไปนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งกันดู เพราะว่ากราฟเนี่ยวิ่งกันคนละแบบนะครับ อันนี้เขาจะแบบเทอร์โบเขาชกไวหน่อยนะครับ แล้วก็ torque มันจะมาไวนิดนึง แล้วก็ด้วยเกียร์ ที่มันเป็น 5 speed แต่ว่าเกียร์มันยาวกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรียกว่าคู่นี้ไม่พังดังแน่นะเดี๋ยวต้องจับเชงกันหน่อยนะครับ กับ
Okay.
รถของคุณแจ๊ส CG กับคุณโยข้าวมันไก่นะครับผม อันนี้ก็ recheck ทุกอย่างนะครับ เตรียม clean up ช่วงล่างนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปสู่สนามสิงคโปร์กรังปรีซ์มารีนาเซอร์กิตนะครับ อุ้ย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 มึงกำลังพูดถึงกล่องนี้แน่ๆอ๋อ นี่เหรอ อันนี้เหรอ จะมาคุยเรื่องนี้เหรอ อันนี้ก็คือพัดลมไอเย็นนะครับคุยอันนี้นี่คุณกำลังพูดถึงอันนี้แน่ๆ อยากรู้แล้วสิว่ามันคืออะไร อันนี้คือผลิตภัณฑ์นะครับ แบรนด์ Setup Wizard นะครับ บอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ตั้งศูนย์ที่ต้องเรียกว่า ดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าแพงที่สุด ในตลาด วันนี้ไฮโซสุดไฮโซสุดไฮโซสุดในตลาดแล้วนะครับ อ้าวมันเปิดไงวะเนี่ย นี่ นะครับ หลายคนงง เฮ้ยว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้คือเครื่องตั้งศูนย์ระดับพรีเมียม ใช้เลเซอร์คอมพิวเตอร์ทุกสิ่งอย่างนะครับ และสามารถเคลื่อนที่ไปได้ นะเหมือนเปิดไม่เป็นสักอย่าง ต้องเปิดข้างๆก่อน อันนี้เป็นเขาเรียกว่า flight case นะครับ สามารถนำขึ้นรถขึ้นเครื่องได้เลยนะ ฮึบ เป็นไง งงเนี่ยงงเนี่ย ไม่ใช่แค่คุณงง ผมก็งง ยังไม่รู้เลยแม่งใช้ยังไง นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นเครื่องตั้งศูนย์นะครับ ไว้ใช้สำหรับรถแข่ง แล้วก็สามารถใช้สำหรับรถ performance รถบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนิดนึง ถ้าเอามาใช้กับพวกรถบ้านพวกอะไรเงี้ยอาจจะเกิดความเสียหายอะไรได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้อยู่ดีนะครับ เพราะเรารวย มันจะโดนหมั่นไส้ไปไหม ตัดอันเมื่อกี้ออก เพราะเราเรียกว่าเราชื่นชอบในของที่ได้มาตรฐานสากลโลกแล้วกันครับ โอเค
Okay.
อะไรมัน
พี่ว่าผมจะตัดออก
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นขึ้นไปเมาส์บนรถคันนี้นะครับแล้วโชว์ให้ดูว่ามันแบบมันโคตรเฟี้ยวอ่ะผมบอกคุณเลยมันเฟี้ยวมากรถเข้าใหม่ฮะ เดี๋ยวผมขี่มาเลยเดี๋ยวผมขี่มาเลย ผมขี่มาเลยนี่ นี่ เฟี้ยวเฟี้ยวหน่อย นี่ เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการของ Goody K นะครับผมเฟี้ยววะอันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาขัดเคลือบนะฮะแล้วก็เคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์กันไปทำไมนะครับแต่ว่าก็ยินดีที่จะทำให้นะครับหากท่านจ่ายตังค์นะครับเสียงเราก็ดังตามนะฮะเสียงดังตังก็มาก็ไม่มีปัญหาฮะอยากจะเคลือบอะไรก็เอามาเลยฮะถ้าจ่ายตังค์ก็เคลือบให้ฮะจะเอาน้ำยาเคลือบแก้วไปเคลือบผิวเคลือบหน้าอะไรผมก็จัดการให้หมดฮะ นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อน ตังค์นิดนึงฮะหาตังค์มาซ่อมรถคันนี้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับนะแล้วก็รอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ Full Function กันบ้างนะครับ กินเดี๋ยวก่อนค่อยถ่ายดิ เมียกูเห็นว่ากูกินจังฟู้ดอีกแล้ว มึงข้ามไปเลยได้ไหมสาแอบแบบมึงแอบกินเงียบๆคนเดียวอะ เฮ้ย
กินให้เสร็จก่อนเลยพี่กินให้เสร็จก่อนไหม
ก็มึง ถามมึงอะกินให้เสร็จก่อนไหม มึง แบบมึงก็มาแบบ ไม่เตรียมตัวจุก
ฟังเสียงตอนนี้เหมือนฟัง ASMR
มีความสุขมากไหม สวัสดีครับวันจันทร์โอ้ย นี่มัน Ferrari นี่นะ Ferrari F8 Tributo นะคนชอบอ่านว่า Ferrari F8 ไตรเทอร์โบนะครับแล้วก็มีคนถามว่าเฮ้ยมันมีเทอร์โบ3ลูกเลยเหรอไม่ใช่นะฮะมันคือ Ferrari F8 Tributo นะครับคันนี้นี่ จริงๆ เชือกรองเท้ากูหลุดอีกจริงๆต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยใส่ท่อของ Full Function นะเห็นไหม มีท่อ Full Function นะครับคันนี้ที่โอ้โหยิงไฟแบบปุ้งปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง ว้าว คือเรียกว่ายิงจนแบบยิงฝรั่งอายอ่ะเอางี้ดีกว่านะสำหรับใครนะครับที่บอกว่าโอ๊ยแบบ เจอคิงติดฟัน เห็นนะ เห็นนะ ตอนแรกนะครับที่บอกว่าโหยเห็นแต่คลิปเมืองนอกรถไฟออกท่อคุณไปตามเลยใน reel หรือใน story นะฮะคันนี้เนี่ยแหละยิงแบบโหเรียกว่ายิงปืนกลอ่ะยิงไม่หยุดนะครับ ก็มีท่อ DCAT จูน stage 2นะครับ800 กว่าม้าคันนี้วันนี้กลับมาเปลี่ยนล้อนะครับสั่งตัดล้อไปเป็นล้อแต่ว่าใช้ fender cap เดิมของมันนะเปลี่ยนล้อใหม่ใช้ยางเดิมสั่งล้ออีกชุดหนึ่งด้วยมีชุดหล่อกับชุดซิ่งนะครับคันนี้นี่ลูกค้าเปรี้ยวจริงๆไอ้นี่แม่งเหมือน ไม่เอาดีเลยจะหลับท่าเดียวเลย Evo นะครับไม่ค่อยมีอะไรรถแข่งเรา clean up เรียบร้อยที่แล้วบอกว่าจะโชว์การใช้งานของ Setup Wizard ใช่ไหมครับเฮ้ยใช้เป็นยังอะ Setup Wizard เป็นแล้วเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกมาโชว์หน่อยได้ไหมพรุ่งนี้ส่วนนี้ก็เป็นตาชั่งอีกอันนึง ที่เราซื้อเข้ามานะ ก็ของ Intercom นะครับ อันนี้เป็นแบบระบบ Wi-Fi บางคนก็งงว่าทำไมจะต้องมีถึง2เซตนะครับ ต้องบอกว่าตอนแรกๆที่สั่งของไปเนี่ยคือเหมือนเขาจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนของมันจะขาดตลาดก็เลยซื้อไปทั้ง2แบรนด์เลยนะครับอันไหนได้ก่อนก็เอานั้นสรุปได้พร้อมกันว้ายตายแล้วก็เลยต้องมี2อันนะครับอันนี้เป็นตาชั่ง wireless ที่เราเอาไว้ตั้งศูนย์แบบที่ชั่งถ่วงน้ำหนักที่เขาเรียกว่า corner weight นะฮะก็คือการปรับให้น้ำหนักของรถนะครับเท่ากันหรือเป็นสเกลที่เราต้องการเนาะในส่วนด้านหน้าด้านหลังมุมทะแยงทั้งทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำรถที่เรียกว่า high performance ขึ้นมาหรือคนที่มีความสนใจในการขับขี่ที่ละเอียดนะมากกว่าปกตินะครับสามารถทำกับรถบ้าน ก็ได้นะต้องบอกว่าหลายๆคนเป็นลูกค้าที่ใช้รถตามท้องถนนนี่แหละไม่ใช่รถแข่งก็มาทำกันนะครับ Corner weight เนี่ยจะทำให้ balance ของรถนะครับในการขับรู้สึกได้ถึงความสมดุลแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับคือบอกเลยว่ารถเนี่ย weight balance เปลี่ยนนิดเดียวการขับขี่เปลี่ยนไปนะครับหลายคนคืออยากให้เหลา
Okay.
Carrera GT ใช่ไหม ได้ ก็เดี๋ยวพาไปเหลา Carrera GT กันหน่อยนะ
Okay.
คันนี้ต้องบอกว่าเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบ Carrera GT ในเมืองไทยน่าจะ ไม่กล้าเกิน3คันนะไม่แน่ใจว่าเกินไหมนะครับ ผมจะบอกเลยว่าข้างล่างคอมเมนต์ของเราเนี่ยนะโหลุยกันโหดมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้มีคันเดียวในไทยนี่ผมต้องบอกเลยว่าน้องๆพี่ๆนะครับอย่ามั่นใจอะไรเกินไปคือประเทศไทยของเราเนี่ย มีตัวละครลับเยอะมากบางคนเขาไม่ออกสื่อนะครับบางคนเขาไม่ต้องการจะเป็นที่รู้จักทั้งตัวตนรวมไปถึงรถด้วยนะครับคืออย่าไปทะเลาะกันนะ เห็นว่ามีก็คือมีแล้วกันนะครับบางคันจะติดสติ๊กเกอร์บางคันจะแท้บางคันจะอะไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของรถของเจ้าของท่านนั้นไปนะครับอย่าเอาประเด็นนี้มาทะเลาะกันเลยผมว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับแล้วก็เอาจริงหลายๆคนที่ทะเลาะกันอยู่ผมว่ารู้ไม่ค่อยจริงด้วยนะครับอย่าง Carrera GT เนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์นะคิดว่าเมืองไทยเนี่ยประมาณ3คันนะครับคันนี้เนี่ยก็คือเป็นพวงมาลัยซ้ายเนาะจริงๆจริง Carrera GT มีพวงมาลัยขวานะครับแต่ว่า น้อยมากนะน้อยมากแล้วก็ Carrera GT เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ออกมาเพื่อ salute นะครับ salute ในยุคหนึ่ง ของ Porsche นะครับซึ่งต้องบอกว่า เป็นยุคที่ปี 2004 ถึง 2006 นะครับเป็นช่วงเวลาในการผลิตช่วงนั้นเนี่ยเขาชนะทั้งโอ้โหเลอมังส์ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลยเอาเครื่องยนต์ ที่เป็นเครื่องยนต์ของรถแข่งเลอมังส์นะครับมาใช้ในการ salute นะฮะ salute คือแบบเหมือนอะไรสรรเสริญชาบูชาบูนะครับความสำเร็จของค่ายรถยนต์ของเขาในยุคนั้นนะครับผลิตออกมาแค่ 1,270 คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่แล้ว1คันคนมารู้จักกันตอนหลังมากขึ้นต้องบอกว่า ตอนที่พอล วอลเกอร์นะครับเสียชีวิตนะพอล วอลเกอร์ก็คือ พระเอกหนังเรื่อง The Fast and Furious นะครับเขาเสียชีวิตในการขับรถในรถรุ่นนี้แหละนะครับก็เลยเป็นที่รู้จักขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับจริงๆ Carrera GT เนี่ยต้องบอกว่าในวันที่ทำออกมาขายตอนนั้นเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะทีนี้คำว่ารถที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเราคุ้นๆกันเนี่ยนะครับก็คือรถที่ไม่ค่อยแบบเป็นที่สนใจหรือว่าดูเหมือนจะเหยเกในตอนที่ออกมาแรกๆเนี่ย ส่วนใหญ่อะมักจะมีราคานะครับในอนาคตถัดมาแบบประมาณเนี้ย 10-20 ปีนะครับคันนี้ก็เช่นกันต้องบอกว่า Carrera GT เนี่ยออกมาขายตอนแรกนะเชื่อป่ะแม่งคาโชว์รูมเลยนะหาคนซื้อไม่ได้นะครับหนึ่งคือหน้าตามันดูจะเยอะอย่างไปนะครับสองคือเครื่อง V10 อีกแล้วก็เรียกว่าต้องขายเกือบจะลดราคาต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ก่อนพอล วอลเกอร์จะเสียชีวิตอีกนั่นแหละนะครับแต่ว่าเริ่มเป็นของ rare แล้วเพราะจำนวนมันจำกัดแต่ว่าต้องบอกว่านี่ 2004 นะ 2004 นี่เกือบ 20 ปีนะนี่คือ Active Aero นะครับปีกมันยกขึ้นยกลงได้นะ ยกขึ้นยกลงได้นะตามความเร็วของรถนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่ต้องบอกว่าโอ้โหเกือบ 20 ปีที่แล้วมันเป็นอะไรที่โดดเด่นมากนะครับช่องเชิงระบายอากาศอะไรเงี้ยมันใหญ่นะฮะเบาะตัวนี้เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นยุคเดียวกับพวก 997 คันนู้นนะ เพิ่งกำลังมาถูกไหมเพราะอันนั้นก็จุดตัวจุดหนึ่งเนี่ยตัว Mark 1 ก็จะออกประมาณปี 2005-2006 นะครับ ตัวที่เป็น option สูงก็จะได้เบาะนี้ ยุคนั้นเขาจะเรียกว่าเบาะ Carrera GT นะครับ อันนี้เข้ามาก็ ประตูเปิดอยู่นี้ ที่เปิดประตูอยู่นี้ เห็นไหม เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ manual เท่านั้น แล้วแป้นเบรกเนี่ยเป็นแป้นเบรกแบบ จากตรงพื้นด้วย แป้นอย่างนี้มันเหมือนแป้นรถแข่งอ่ะเขาเรียกแป้นติวตัน นะเป็นแป้นแบบวางอยู่กับพื้นไม่ได้แขวนลงมาจากข้างบนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยคือ 5.7 ลิตรนะครับ 603 แรงม้านะครับ ต้องบอกว่า ปัจจุบันนี้อยู่แต่กับ collector อยู่กับ museum นะครับ แล้วก็เก็บไว้แบบ มันปูชนียะแล้วอะต้องใช้คำว่าปูชนียะปูชนียะพาหนะเนี่ยเหรอแล้วก็เป็นรถหลังคาทาก้าด้วยนะครับ ก็คือสามารถถอดหลังคาออกได้วางอยู่นู้นนะครับ หลังคาทาก้าก็คือ T-top นะเขาจะเรียกว่าเปิดแค่ส่วนด้านบนนะครับ คันนี้ก็ ต้องบอกว่าจริงๆเจ้าของไม่ได้ขาย นะครับ แต่ถ้าเงินเยอะเงินมาก็ไม่แน่ต้องใช้คำนี้นะครับ ก็เนาะเหล่ากันให้ดูอันนี้คร่าวๆกับ Carrera GT เพราะว่า ไม่ออกไปขับละกันนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ เดี๋ยวจะพาออกไปขับสักทีต้องขออนุญาตท่านเจ้าของก่อนคือเรากำลังเล่นกับ
Okay.
อันนี้นี่มันอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นรถที่อาจจะมีมูลค่า9หลักนะ9หลักนะ9หลักนะครับไม่ มันไม่ใช่8หลักนะมัน9หลักนะครับ ต้องเรียกว่าตายไถ่หนี้อีกกี่ชาติก็อาจจะไม่พอนะครับก็นี้เขามาฝากเราดูแลอยู่นะครับ แล้วก็กำลังจะสั่งล้อด้วย เฮ้ย Carrera GT ใส่ล้อ นี่คือบอกเลยว่ามีไม่กี่คันในโลกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นล้ออะไรนะครับนี่สั่งไปแล้ว วันจันทร์นี้ทำไมมันดูเหงาเหงาอ๋อ รู้แล้วทำไมมันเหงา เพราะว่าผู้จัดการติดโควิด เลยไม่มีคนอยู่ ใช่นะฮะติดโควิดไปเสี่ยบาสก็ติดโควิด นะครับ ติดโควิดไป2คนนะครับ ผมยังรอดอยู่นะฮะ ผมยังไม่ติดโควิด แล้วก็ไม่อยากติดด้วยนะครับสำหรับเชื้อโรคโควิดที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องมารบกวนผมนะครับ วันนี้ก็ ปิดกัน ไปประมาณเท่านี้โอเคครับ ก็วันจันทร์ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรกันบ้างก็มาตามดูกันต่อนะครับ ไปเลย โอเควันอังคารนะครับ โห นี่เลยต้องแวะมาตรงนี้ก่อนเลยปัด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 อันนี้คือ GT2 RS นะฮะ เอ๊ะเมื่อวานไม่มีอะไรเลยนี่ตอนนี้ อ๋อ เพราะว่าเรามาเริ่มทำกันตอนเริ่มดึกแล้วนะครับ คันนี้ก็ใส่ล้อนะฮะ เป็น Forged Aluminum นะฮะ Forged Aluminum Full Function นะครับ เป็นซีรีส์ FF05 นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อ Center Lock นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ต้องบอกเลยนะฮะ เป็นลาย 5 ก้านนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆนะฮะ คล้ายๆละไม้คล้ายแนวแบบ Speedline หรือว่า Desmond นะ ก็ว่าได้นะครับ ข้างหลังนี้ก้านยกมากเลยนะ คุณไปดูดิ คุณต้องถ่ายจากมุมนั้นเข้ามา นี่อันนี้เขาเรียกว่าก้านยก concave เนี่ยนะ อันนี้ GT2 RS นะครับ ก็ตัดล้อใส่เป็นสเปคเดิมขยับ offset จิ๊ดนึง แถมมาอีกจิ๊ดนึงนะครับ ก็เลยแบบดันล้อออกมานิดหน่อยให้มี flush fitment มากขึ้น ตัวนี้ก็โหสั่งตัดกัน รวมๆสิริรวมประมาณ 45 วันส่งถึงไทยนะครับ แล้วก็เพิ่งเมาส์ยางใส่เป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่า ล้อที่ของ Porsche นะครับที่เป็น Center Lock นะฮะต้องมีการใส่ที่มีความรู้นะต้องใช้คำนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวเพสที่ป้ายไปตรงแป้นนะครับของCenter Lock เนี่ยนะครับต้องใช้ตัวกันล็อกที่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้เนี่ยรถของ Porsche ทุกคันเนี่ยเรามี Torque Wrench ตัวใหญ่นะครับ หรือปอนที่ไว้ถอดล้อที่เป็นด้ามยาว แล้วก็ ขันตามสเปคเรียบร้อยคือ 613 นิวตันเมตรนะครับ
Okay.
คันนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมมาก็จะมีเรื่องของท่อนะครับ แล้วก็เรื่องของการจูนนะ อันนี้ก็คือ มาจบที่ full function ส่วนใหญ่จะต้องจูน คันนี้ก็ต้องบอกว่า step น่าจะอยู่ประมาณ 800 นะครับ แต่เดี๋ยวรอจูนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว GT2 RS ก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ ก็ขออนุญาตแนะนำ GT2 RS ให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักกันมากขึ้นนิดนึงแล้วกัน คือซีรีส์ของ Porsche ที่เป็น RS เนี่ย ก็ต้องบอกว่า GT2 RS นะครับ หรือนี่ 2 RS เนี่ย ก็คือ เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่ Porsche นะครับ ก็คือเอารถที่เป็นเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบนะครับ มาตัดระบบขับเคลื่อนเหลือเป็นแค่2ล้อ เพราะว่า Porsche ตัวเทอร์โบ Turbo S เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็ทำมาเป็น 2 ล้อ แล้วก็ตกแต่งนะครับด้วยระบบ Aerodynamic นะ ก็คือหางนี่ก็จริงๆก็ละม้ายคล้ายคลึงกับตัว GT3 RS นั่นแหละ แต่ว่าพอเป็น GT2 เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เห็นด้วยความเป็นที่สุดของ Porsche เนี่ย มันก็เลยมี part คาร์บอนมาเพิ่มเยอะขึ้น อันนี้อยู่ใน Weissach Package นะครับ ก็จะมีชิ้นนี้คาร์บอน ชิ้นนี้คาร์บอน หลังคาเนี่ยก็เป็นคาร์บอน คาร์บอนกับแมกนีเซียมนะครับปนกัน แล้วก็side scoop ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ รวมไปถึงนี่ Fender Louver ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ต้องเรียกว่า ฝรั่งเขาพูดกันว่า dead wishes นะ dead wish คือเหมือนมันขับยากนะครับ เพราะว่าแรงม้ามันเยอะ นะ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ คือมา standard เนี่ย600 กว่าๆแล้วนะ ต้องบอกว่า 600 กว่าๆนะ แล้วก็มันเบา มันแรงแล้วมันก็ขับหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ค่อยมีฝีมือ ก็อาจจะหมุนกันได้นะครับ อาจจะหมุนกันได้ คันนี้ สีขาวนะครับ ภายในสีแดง แล้วก็จะมีนี่เห็นป่ะ เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะตัวของ 918 Spider นะครับ 918 Spider ภายในของ GT2 เนี่ยเขาจะเด่นๆเลย ในเรื่องของตัดแดงนะครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ยุคของ 997.2 ที่เป็น GT2 RS ตัวแรกแล้วนะครับ ก็เป็นตัดภายในแดงๆอย่างนี้นะครับ นี่มาดูอันนี้ อันนี้ออปชันพิเศษจาก AAS นะ ต้องบอกว่าสุดในสุด คือช่องแอร์เนี่ยเป็นสีแดง อันนี้เนี่ยคือพ่นสีนะครับทำมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรใบ book เอกสารนะครับ ว่ารถคันนี้มันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ มีถังดับเพลิงด้วยเห็นไหม ถังดับเพลิงนะเขาเรียกว่าอยู่ในออปชั่นของ Club Sport Package นะครับ ก็จะได้ roll bar ไทเทเนียม seat belt 6 จุด แล้วก็ตัวถังดับเพลิงนะครับ ถังดับเพลิงเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เหมือนตกแต่งอะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยรถที่เป็นรถที่ใช้ในสนามแข่งเนี่ยก็จะมีตัว ถังดับเพลิงติดไว้ตรง roll bar บ้างติดไว้ตามพื้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเสน่ห์ของตัว RS นะครับ
มี
ครับ
GT2 แล้วมี GT1 ไหม
ไม่มี ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย RS จะมี GT2 GT3 แล้วก็ GT4 นะครับ GT4 RS เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพิ่งออกมาเลยเป็นเครื่องวางกลางแต่ว่า ยังมีให้เห็นน้อยมากนะครับ ที่เมืองไทยรู้สึกจะเพิ่งมาถึงเมืองไทยแค่1คันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวคงได้ดูได้ชมกันใน channel ของเราเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าต้องรอก่อนเพราะว่าตอนนี้ Porsche เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะ ที่ทุกคนเข้าใจว่าทำไมราคารถมันแบบขึ้นสูงขึ้นทุกวันเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่มีสงครามเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ พอดีว่ามันดันไปใกล้กับประเทศโปแลนด์นะโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตพวกเหล็กพวกช่วงล่างพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยให้กับ Porsche เป็นหลักนะครับ มันก็เลยมีการหยุดการผลิตไปพักหนึ่งอย่างเช่น 992 GT3 นะครับที่เรามีสีเหมือน Ruby Star นะจริงๆคันนี้เป็นสีขาวแต่ว่า wrap นะฮะตอนนี้หยุดการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่เดือน 5 นะครับ ก็เลยหารถยากหน่อยนะคันนี้เป็นที่ถกเถียงกันมามากใน YouTube นะครับ ก็บอกว่าเฮ้ย ไปดูเสา A หน่อยได้ไหมไปดูนู่นดูนี่หน่อยได้ไหมนะฮะอ่ะให้กล้องเขาดูนิดนึงดิ แป๊บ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 พอแป๊บแป๊บพอ จบไปนะครับ บอกแล้วเรื่องรถมีกี่คันในประเทศนะครับ ใครเป็นเจ้าของหรือว่า limited แค่ไหนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยนะครับ collector ชาวไทยเนี่ย แปลกๆ มีรถแปลกๆ เยอะ มีรถระดับ top end เยอะนะครับ คือบางทีเรารู้ไม่หมดหรอก อย่าไปนั่งเถียงกันเลยก็รับชมเอาให้สนุกนะครับ อันไหนสวยงามชื่นชมเราชอบพอเราก็ happy ไปนะครับ เสพกันไปนะ อย่าไปทะเลาะกันใต้คอมเมนต์ดูโหคนทะเลาะกันนัวมาก ไม่ใช่รถของตัวเองด้วย แต่นัวมากนะครับ พอยหนึ่งเหรอ พอยหนึ่งครับ ตอนนี้เรากำลัง อ๋อ ที่เมื่อวันบอกไง ว่าจะพามาดู Setup Wizard นะฮะ นี่พามาดูอุปกรณ์ตั้งศูนย์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ย คือ ต้องบอกว่าระดับ ไมโครมิเตอร์นะคือตั้งศูนย์กันระดับจุลภาคต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับมึงก็ไม่เบรกกูเลยมึงต้องเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยหน่อยดีวะ
เอาใหม่
การตั้งศูนย์ระดับจุลภาคนะครับเนี่ยมึงเฮ้ย โอ้ย คือต้องเรียกว่าระดับไมโครมิเตอร์ไมโครมิเตอร์นะครับก็คือเห็นไหมตัวนี้จะยิงเลเซอร์ไปหาแป้นนวลนะครับ อันนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อ Setup Wizard นะครับ top สุดของโลกในตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้ได้กับทั้งรถแข่งแล้วก็ใช้กับรถบ้านได้ด้วยนะครับราคาอยู่ประมาณล้านกลางๆนะครับโชคดีมาก โชคดีมากไปเจอลดราคา ในอินเทอร์เน็ตวันนั้นมันมีคูปองลดราคาเหมือน Black Friday นะครับซื้อมา10,000 กว่าบาทเองนะไม่งั้นโดนเมียด่าแย่เลยนะฮะใครจะไปบ้าซื้อเครื่องตั้งศูนย์เป็นล้านบ้าหรือเปล่าไม่มีนะฮะโชคดีมากนี่มีชุดเดียวเลยนะ ก็เห็นแล้วลดราคาเหลือ10,000 กว่าบาทก็เลยสั่ง
เห็นวันก่อนพี่ให้ปลอมใบเสร็จให้น้องเบล
ฮะ <laughs> มึงพากูซวยแล้วนี่เมียถามหาอยู่ในเน็ตนะว่าใครรู้ราคานี้บ้างนะครับแต่ว่าน่าจะเกมไปแล้วล่ะนะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราไม่ได้เอามาใช้ในการตั้งศูนย์รถแข่งอย่างเดียวนะครับเรายังมีการให้บริการนะครับในการนี่คุณดูเลเซอร์เดี๋ยวเป็นไง เลเซอร์ที่มันแพงๆเนี่ยยิงไปสีมันแบบเห็นป่ะ มันนี่ไม่ต้องปิดไฟทำงานนะปกตินี่ก็อาจจะต้อง ปิดไฟนะครับแล้วก็ทำงานแต่ว่านี่ไม่ต้องเลยยิงมันไม่แสบตาโดนตาตาบอดอะ เลเซอร์เนี้ยนะครับแล้วก็ที่คุณเห็นรองอยู่ตรงพื้นข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นตาชั่งนะครับแต่ละตัวเป็นตาชั่ง wireless ของตัวเองนะครับแล้วก็นี่เขาเอามาดู ในนี้ได้เลย เนี่ยทำเป็นอีกไอ้เหี้ยเปิดไม่เป็นเหมือน iPad แต่ไม่ใช่ iPad นี่เห็นไหม ก็จะมีตารางนะครับผมแม่งใช้รูปรถ F1 เลยนะเอาซะหรูเลย นะก็จะมีน้ำหนักของแต่ละล้อมีอะไรเงี้ยการตั้งนะครับนี่มันชั่งสดอยู่เลยปะวะ โอ้ยเนี่ยเลขมันเปลี่ยนเลยนะเลขมันเปลี่ยนเลยนะ ดูดูเนี่ยกดไปปุ๊บเลขเปลี่ยนเลยเห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับใครสนใจอยากจะตั้งช่วงล่างนะครับหรือ corner weight นะครับเรามีอะแดปเตอร์สำหรับการตั้งรถในทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับรวมไปถึง Data Support จากทางต่างประเทศนะครับตอนนี้หลายคนถามหาอีลิกกันเข้ามานะครับอีลิกไป vacation แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวประมาณเนี่ยแกกลับมาแล้วนี่อีก2วันคลิปหน้าคงได้เห็นกันนะครับกับอีลิกนะฮะ tuner กับ Master Mechanic Technician ของเรานะครับโอ้ แหม เจ้าคาเยนคันนี้ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ อันนี้มาอัปเกรดกล้องถอยหลังของรถนะครับ ก็รถบ้านเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับ
คาเยนที่บ้าน
ก็ถือว่ารถบ้านนะ รถครอบครัวนะครับ ก็รถใช้งานก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ เขาบอกว่าหลายคนบอกให้รีวิวบิ๊กไบค์หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทยอยเอาออกมา แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนคลิปนี้จะเนื้อจะข้นแล้วนะ มีทั้ง Carrera GT มีทั้ง GT2 RS นะครับ แล้วก็โอ้โหสาระค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สาระกันคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่อีกทีก็น่าจะเป็นวันเสาร์ถูกไหมเพราะว่านี้ลงวันพุธใช่ไหมครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ใครสนใจนะครับจะมาพบปะกันผมอยู่ที่นี่ต้องเรียกว่าเกือบทุกวันนะ ร้านของเรานะครับ เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ 11 โมงนะครับ ปิดประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครอยากแวะเวียนมาล้างรถพูดคุยทักทายถ่าย story อะไรก็ได้อย่าเล่นหัวกันอย่างเดียวพอแล้วนะฮะอย่าถึงขั้นตบกระโหลกกันนะครับ แต่ว่ามานั่งพูดคุยกันเรื่องรถได้ตอนนี้นี่เราต้องบอกว่าได้ community ใหม่ๆเยอะนะมีแบบแก๊ง BM แก๊ง JDM อะไรมาพูดคุยกันเยอะมากนะครับ ก็ว่างก็แวะเวียนเข้ามาครับเกษตรนวมินทร์ก่อนแยกลาดปลาเค้านะครับเสาต้นที่ 60 นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันเสาร์สวัสดีครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติ่งกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ